ตอนนี้เราอยู่กับเกม Spin Town เห็นเขาว่าเกมนี้เป็นเกมที่แตกง่ายมาก big win แตกเพียบ ไปลองกันเลย เจสมิน เจสมินสอง สามมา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 จนได้มึงมึงมา มันเป็นไงต่อวะเนี่ย อะไรได้บาทห้าสิบเอง อะไรมาน่ะวายวายมา ว้าว อันเดียวเองจะพอไหมเนี่ย วายมาอีกสอง จะไป โอ้เต็มเลยเว้ยเฮ้ย มาไหมวายมาอีกสองเป็นห้ามา โอ้ยเต็มเลย big win ไปแล้ว ว้าว หกสิบหกสิบหกแปด แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ร้อยสามสิบหกบาท ดูดิจะมีวายอีกไหม ไป วายมาอีกตัวโห เต็มอีกแล้วว้าว big win ไป ได้เท่าไหร่งวดนี้วะได้เท่าไหร่วะเมื่อกี้ได้ร้อยสามสิบหกนี้ต้องมากปะ ไป สามสิบสามสิบสี่ เกินละเกินละ อย่าไปอย่าไปอีก อย่าไป ห้าสิบไปละ หกสิบไปละ สองร้อยถึงไหมสองร้อยสองร้อยสองร้อยถึงเลย สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ super win สามร้อยสิบสองบาทว้าว ต่อต่อมาอีกไหม อีกสักตัวน่ะ สวยงาม เต็มอีกตามเคย big win อีกแล้ว จะได้มากกว่าเมื่อกี้ไหมวะ ร้อยละ ร้อยห้าละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยซุปมาซุปมา ซุปมา มายา super win มาแล้ว เท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยเกินเกินเกินนี่ว้าว ร้อยสี่สิบสามร้อยห้าสิบ โอ้ยสี่ร้อยเห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้าร้อยห้าร้อยเลยห้าร้อย ห้าร้อย อุ้ย เลขเก้าวิน ห้าร้อยสามสิบห้าสุดยอด อืมต่อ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  มาไหมมาไหม ไม่มาแล้ว ก็ยังดีก็ยังดี ต่อไปต่อต่อไป ถึงร้อยถึงร้อย โอ้หกสิบสองบาทเอง ยังได้เรื่อยๆยังได้เรื่อยๆวายยังไม่หมด พันสองไปแล้วโอ้โห บิ๊กวินสองตานี่คุ้มสุดๆเลยอะ วายเลยวายหมดแล้วอะเซ็งว่ะ
ฝากกดไลท์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ส่วนใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป